หรรษา ตื่นมาแต่เช้า หืม ดู อืออือ อะไรเนี่ยป้าเสร็จแล้วป้าป้าเสร็จแล้วไป อืออืออือ อืออือ ไอ้ยาจิ๋มแล้วมาเลียหน้าแม่เหรอ หืม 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 หืมทำไมตื่นมาแต่เช้าเนี่ย หืมไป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  โอ้ยทับแล้ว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 ขี้แตกแล้ว ไอ้ไอ้บีหนึ่งลุกแล้ว อืม นั่นไง อืมตื่นอะไรอะเช้า ฮะ ลงไปกับป้าเลยนะตื่นก่อนก็ไปกับป้าเลยแม่ไม่ไปด้วยหรอกนะโอ้โอ้โอ้เอามาโก่งตูดอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ไปฉี่แล้ว เอาไปเลย เออไปเลยบีหนึ่งบีสองอ่ะ
สองมือไม่หน่อยนะ
อืมอืม อืมเอาไอจิวไม่กินข้าวเหรอ ไอจิว น่ะ
เดี๋ยวกินข้าวแล้ว
ไปกินข้าว
รอนะ
มาบูอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขาเจ็บ สงบสงบนิ่ง
อืมอืมพี่เพลิร์นอยู่กับแม่ลูก
แม่ให้หมดเลยไปแม่ให้หมดเลย
อืม อืมอืม อืมตาเขาใส่เอาใส่เชือกจูงไม่ให้ลูกลงเองเพราะว่ากลัวร่วง มันลงเร็วไงคะถนอมขามันให้มากที่สุด ดู ดู
ไปไหมไปไหมเออไปไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วต้องไล่ไป
หรรษาไม่ต้องไปหรรษาอยู่กับแม่ฉี่แล้วนี่ อืม ไม่ไปยังไงก็ไม่ไป เออ อืม <laughs> หน้างอด้วย หืม แล้วทำไมไม่ไปกับปาล่ะจะรอทำไมอ่ะ กว่าแม่จะเสร็จเนี่ยเก็บที่นงที่นอนอีกเก็บบ้านอีก ฮะ ลงกับป้าเลยมันก็จะได้กินข้าวเร็วๆอ่ะ ฮะฮะกับป้าได้กินข้าวเร็วๆอ่ะ อ้า เล่นจำไว้คอยนะอย่านะห้ามเอาไปของแม่มาเล่นอีกเอามาจะโดนแบบเนี้ย มันไม่ใช่ของเล่นไปค้นมาจากไหนเนี่ย ปีนโต๊ะทำงานแม่หรอ ฮะเนี่ยเทปสองหน้าเนี่ยไปเอามาจากไหน ไปเอามาจากไหน ปีนโต๊ะทำงานแม่ใช่ไหมไอตัวแสบ เอาคืนมาเลยมาต้องเดี๋ยวโดนทำโทษอันนี้คือโดนทำโทษโดนทำโทษไว้อย่าอีกเออ ลิอาดลิอาดเนี่ยมันเล่นไม่ได้เข้าใจไหมมันเล่นไม่ได้เนี่ย ฮะ แม่ขอเก็บห้องก่อนได้ไหม ได้ไหม นี่ป้าเขาเอาหรรษาขึ้นมาเปลี่ยนเอาพาเพอลงไปแล้วค่ะ เฮ้ย เสร็จแล้วเธอไปนั่งรอแม่ก่อนเข้าใจป่ะ เนี่ยทำห้องเสร็จวันนี้ก็คือดูดฝุ่นแล้วก็ ดูดฝุ่นบนฝ้าทุกสิ่งค่ะวันนี้เรียบร้อย อ่า เศษกระดาษลูกกิ้งจะเอาไปทำไมเรามาซ้อมสควอตกันอ่ะนั่ง yes เก่งมากอ่ะนะหรรษา สวัสดีค่ะ เก่งอ่ะคอยหรรษานั่ง นั่ง โอเคเก่งมากลุกขึ้น ลุกขึ้นโอเค แม่ถ่ายมือเดียวไงคะเดี๋ยวแม่ออกมาทางนี้ อ่ะห้าทีเนาะห้าทีกินเยอะอ่ะมานี่มาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้อ่ะหรรษา หรรษานั่งลงหรรษานั่งลงนั่งลง นั่งลงหรรษานั่งลงคอย คอย เก่งมาก ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่ใช่นั่งแบบนี้ลูก อืมแม่โอ๋ต้องหาผู้ช่วยถ่ายถ่ายกล้องไอ้ถ่ายคลิปแล้วค่ะที่ไม่ใช่ป๊าเพราะป๊าเขาไม่เล่นด้วยกับเราไงคะ เขาไม่เอาด้วยอ่ะจะถ่ายอะไรเขาก็ไม่เอาด้วยเลยเขาไม่ว่างเลยอ่ะ ใคร ได้ยินกระซิบไปบอกหูป๊าเลยนะว่าแม่น้อยละ นั่งลง นั่งลงหรรษานั่งลงคอยหรรษาคอยหรรษาคอย เก่งมากสวัสดีค่ะเออเดี๋ยวรอ ลุกขึ้นมาเอาขนมเออ เอาใหม่ อ่ะหรรษาคอยท่านลงอ่ะนั่งลงหรรษานั่งนั่งลง คอยคอยคอยเก่งมากตึ๊ดเอาคอยอ่ะมา อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปลี่ยนขนมก่อนหรรษาคอยคอยคอยเก่งมากอ่ะเอาใหม่ อ่ะ พอเก่งมากต้องให้ขนมเขาไงเนี่ยอันนี้คือคือหมอเขาก็บอกมาต้องให้ใช้ขนมล่อเพราะมันไม่งั้นมันจะไม่ลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำแบบเนี้ยไป เซตละสิบครั้งอะค่ะแล้วแต่จะว่างเนาะแม่โอ๋ก็จะทำพยายามแบบเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวลู่วิ่งค่อยว่ากัน หรรษาคอยนั่งลงหรรษานั่งลงหรรษาคอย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 เก่งมาก ปึ๊บอ่ะมา อ่ะ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ รีบแล้วรีบแล้วเอาเอาแครอทเพื่อนยากมาเลยเหรอ ละละเอาแครอทเพื่อนยากมาเลยเหรอ ละละ โอ้โห โหเดี๋ยวก่อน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  อะไรอะ แล้วพาเพลินนะ ขอเสียงหน่อย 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 ฮะ ขอเสียงหน่อยโอ้ยห่างพาดโต๊ะแล้ว อะไรอะ ก็นี่ไงก็แม่เขาอยู่นี่จะหาใครอะ ยังไม่ต้องลงไป ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวแม่ขอแม่อาบน้ำก่อนจะฉี่ใช่ปะ ใครฉี่หันสายพาเพลินฉี่ โอ้สองทุ่มครึ่งแล้วนี่ โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพาลงไปนะใจเย็นทีเดียวนะ นะนะนะ แม่ไปกินข้าวเพิ่งกลับมา ถึงว่าไอ้จิ๋วจะเอาไปฉี่เหรอฉี่ฉี่ฉี่บนห้องไปเลย ใช่ปะใช่ไหมคะให้พี่เพลินไปฉี่ข้างล่างคนเดียวเดี๋ยวแม่ใส่เสื้อให้ก่อนแม่ใส่เสื้อให้ก่อน นั่งลงหรรษาคอยหรรษานั่งลงหรรษานั่งลงคอย อ่าพาเพลินนั่งลงสวัสดีค่ะ พาเพลินสวัสดีค่ะหรรษาสวัสดีค่ะ เออ ใจเย็นพี่เพลิน อ่ะน้องหันหันนั่งลงหรรษานั่งลงคอยคอยเก่งมาก อ่ะ อ่ะ ไป โอเคเดี๋ยวแม่ขออาบน้ำก่อนแล้วแม่ค่อยค่อยพาพาเพลินไปฉี่นะขออาบน้ำก่อนนะนะโอเคนะ รอแป๊บหนึ่งนะหรรษาไม่ต้องลงพี่เพลินไปฉี่ก่อน หรรษารอก่อนหันหรรษาไม่ต้องลงแล้วลูกนะนะขอพี่เพลินไปฉี่ก่อนอ่ะ นะนะหรรษารอพี่เพลินอยู่นี่เข้าใจป้าคนเก่งอ่ะเอออ่ะพี่เพลินไป พี่เพลินไปนะ เดินดีๆเดินดีๆ ไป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 เอาจิ๋วลงมาไหมคะ มันทำท่าอยากลงสงสาร อ่ะไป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 มา ไปสิลูกไม่มีใครอยู่แล้วพี่ตั๊กลงเล็กเขาเข้าบ้านหมดแล้วไป วันนี้สองทุ่มกว่า แม่ได้ไปเอาหรรษาลงมามั่ง ไปเลยไปเลย อ่ะไป อ่ะ แต่พี่เพลินเข้าไปรอก่อนหรรษารอก่อนแป๊บนึงแม่เช็ดตูดพี่เพลินก่อน หรรษาค่อยๆลงแล้วรอแม่ด้วย ค่อยๆลงค่อยๆลง หรรษา อ่ะไป อ่ะไปหาพี่เพลินกัน
ไปดู ขาก็ไม่ดี
ขาก็ไม่ดียังชอบกระโดดมานี่
ไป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 
อืมอืม
ไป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  ไปไปนำหน้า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 ไป
ดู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  อ่ะ อ่ะปิดประตูปิดประตู
ไปเอาที่ ไปเอาที่แม่
เร็ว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 เออเก่ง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  อ้าวไปน้องมาแล้วลูก โอเค ไปเช็ดก้นมา กี่ทุ่มกี่ยามแล้ว เนี่ยแล้วจะให้ห้ามมันเลยไงแม่โอ้ห้ามไม่ได้มันต้องล่ามโซ่ไว้ในห้องด้วยป่ะเพราะหมอเขาให้ระวังเวลาเล่นกันน่ะ ฮะจะห้ามมันยังไงกันมันเป็นหมาที่กำลังแบบสนุกสนานวัยร่าเริงเนี่ยเนี่ย คือหมอเขาแค่กลัวว่าเล่นกันเนี่ยมันอาจจะการแบบไปทับผิดท่าขาแบบอาจจะล็อกทับกันผิดท่าทำให้ขาข้างที่มีปัญหาเนี่ยเจ็บขึ้นมาไงคะ แม่โอจะห้ามยังไง ดู ดู คุยกันดีๆดูดขี้ฟันกันเฉยๆได้ไหมไม่ต้องเล่นกันแรง ได้หรือเปล่าดูดิ เนี่ยดูดิ เนี่ยของใคร พาเพลินพาเพลินพาเพลินเครื่องติดพาเพลินเครื่องติด พาเพลินเครื่องติดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ยังพามาแล้ว พามาแล้วใช่ไหมเข้ามาเลย <laughs> โดนแม่หลอกโดนแม่หลอกโดนแม่หลอก วายวายวายหมาโดนแม่หลอก พอได้แล้วไปนอนดูยงยีไป ไปไปนอนดูยงยีไป ไปดูหนังมังกรหยกในทีวีอะไปเร็วๆ ไปหรรษาไปนอนดูทีวีไป พอแล้วไป ยังบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่เชื่อ บทสรุปของเมื่อกี้นี้ อ่ะคนละมุมแล้วนะที่ตีกันเมื่อกี้เนี้ยแยกย้ายกันไปป๊าก็ยังไม่มา อ่ะนอนไปหลับแล้วนี่
อืม
แล้วทำไมพอป๊ามาแล้วทำไม
ป๋ามาไม่ทำไมเลย
เนี่ย เนี่ย อะไร <laughs> จิ๋ว พาเพลินไปรักป๊าก่อน ไปรักป๊าก่อนไปไปรักป๊าก่อน รักป๊าก่อน ป๊านั่งดีๆให้ลูกรักสิ ลูกแล้วขึ้นไปรักไม่ได้โอ้ยแล้วจิ๋วว่าจิ๋วให้ป๊ากอดยัง จิ๋วว่าให้ป๊ากอดยัง โอ้ย โอ้ยเอานะ
จิ๋วมาจิ๋วมา
จิ๋วก็โอ้ยเดี๋ยวก่อนลูกให้จิ๋วทำก่อนอ่ะจิ๋วไปหาป๊าก่อน
จิ๋วมานี่มาจิ๋วมานี่
จิ๋วไปหาป๊าก่อน
จิ๋วนี่เออรักก่อนรักก่อนจิ๋วรักก่อนจิ๋วรักก่อน
อืม
จิ๋วรักก่อนรักใกล้ๆหืมเนี่ย
<laughs> โอเค
รักไม่ไหวแล้ว
เพื่อนเหยียบเท้าแม่ แต่ว่าวันนั้นเดี๋ยวก่อนโอ๊ยอ่ะไปโอเค นอนเข้าใจไป